อย่าอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงเขาหย่อนลงมาก่อน เขาจะผ่านทีละห้าสิบนะครับทีละห้า ผ่านที่เขาผ่านผ่านผ่าน อย่าลืมนะสองคนอยู่ข้างบนศีรษะนะ ที่หัวหน้าชุดรอกดข้างบนนะตัวขาวน่ะ อ่าไปจับเลยครับ
ตัวใหญ่หน้าสอง
จับเลยตัวใหญ่จับตรงไหนตัวไหนตรงไหน
คอหลังสอง
ครับ เอาประคองหลังครับดึงมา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 จับ แล้วตะโกนบอกข้างบนผู้ประสบภัยปลอดภัย
ผู้ประสบภัยปลอดภัย
กดลงมาก่อนกดลงมาข้างล่าง ได้ยัง หมุนขึ้นไปเลยครับหมุนขึ้นไป ดึงมาอีก เออ ระวังลงก่อนเนี่ยพอลงพื้นระวังลง บีบเข้าไปบีบเออระวังลงวางลงกับพื้นแกะเชือกหัวท้ายออก เชือกที่หย่อนเมื่อกี้นี่ ดันขึ้นไปดันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยบีบ แกะเชือกออกยัง แกะเชือกแล้วเดี๋ยวยังนี้ยัง
เตรียมยกผู้ป่วย เตรียมยกผู้ป่วย ยก
อ่าเดินไปข้างหน้าเลยครับเดินไปข้างหน้า เดินมานี่เดินมานี่ เดินไปนู่นเลยเดินนู่นเลยเดินไปเลยเดินไปข้างหน้าหน่อยหน้าเพื่อนเยอะๆดุน หน้าเสื้อดำหน่อยเดินเป็นหน้าเสื้อดำหน่อย อ่าทำไงสั่งยังไง
หยุดเตรียมวางผู้ป่วย หนึ่งสองสาม
ให้เขาลุกไหมล่ะนั่งอยู่นั่นแหละ โอ้ยเอาผมมือให้เพื่อนนะครับ อ่า เอาลงแล้วตัวเองไม่ลงบ้างเหรอ ลงไหม อยากลงไหม มา เอาเชือกมา หนักเท่าไหร่
มัดมัดให้มันไม่อยู่ด้านด้าน
จำก็ได้แล้วอ่อนตอนนี้แล้ว
ขอบใช่ไหมอย่ามัด
ถือไว้ทีนี้เอาไปเลือดพี่รอดครับทีนี้
ขอบขอบนะครับ ให้มาด้านไหนเนี่ยนึงครับ ให้มา
จะรอดหรือไม่รอด
แกปวดถึงแก
เดี๋ยวนะครับยุ
แล้วเรามาเนี่ยเก็บปลายเชือกครับถ้าได้แล้วเก็บปลายเชือก
ดูดู
เก็บเก็บปลายเชือก
คือย่านแถนั่นคือจังไหนนั่น คนคนที่สองไหมครับดึงเสือกเสือกย่านปวดบ่ เอมัดเขา มัดเขาตึง
ตัวตัวนี้ครับ
ไข่แตกได้ว่าไงน่ะ
ว่าได้เอามาฝากปุ๊บบ้านแล้ว
หมดที่บ่ขึ้น
เดี๋ยวนะครับทุกคนทุกคน
โอเคโอ้ตึงแล้วครับ
บ่ถือกับบ่โดนเนี่ยเดียวกัน บ่ถือกับบ่โดนเนี่ยเดียวกัน กระโดดนี่ครับก็ขึ้นไป
เพิ่นให้มามาดิเพิ่นให้ไปลงมาเสร็จเลย มามาจะเป็นตัวอย่างเลย
ห้าคนห้าคน เอาห้าคนก่อนห้าคนเสร็จแล้วมา มามาห้าคนมา
มาเป็นที่เซ็นเตอร์ด้วยครับ
เอามาหนึ่ง สองสามเอาสี่ห้าคนไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกเอาผู้หญิงลงก่อนครับ
มา
อันซอยข้อ
ผู้หญิงสองคนเสื้อเหลืองอ่ะมา
ผู้ไว้เจ้าของบอกปลอดภัยฝากคนไว้ก็ได้
มาครับมา เอา มาผู้ชายคนนึงก็ได้เออพี่หญิงนี่ไปครับเดินแม่งบนเลย ไป ทั้งหมดครับทั้งหมดทั้งหมดนะครับแถวนะครับทั้งหมดในแถว
ผู้ให้ทำนี้เนี่ย เพราะว่าเพิ่นผูกให้แกเล่าไหมเพิ่นผูกให้เล่าแน่ผูกให้เล่าแน่เป็นไง ผู้ผูกให้ทำนี้แน่ เออมาผูกให้แกเล่าไหมทำนี้ไม่อยู่ซื่อๆตามมาความเลย
ที่เป็น
<laughs>
เก็บเชือกแล้วครับทุกคนเก็บเชือกยัง
โอ้ยมันหน่อยก็ห้องหาโลก
ไปเชือกไปเชือก ทุกคน ทุกคนมัดที่ผมนะครับ ล็อกล็อกไปเลย ล็อกชั้นหนึ่งครับ ล็อกไปเลย ล็อกไปเรื่อยๆเลย
คนที่ไม่ได้ลงไปยืนตากแดด
ผมจะรออยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วรอมาที่จากผมนะครับ ทั้งหมดทั้งหมด เดินอ้อมไปครับเดินอ้อมไปทางนี้เดินอ้อมไป
เอาครับ เสร็จแล้ว เขาข้างบนอยู่ข้างบนหมดแล้วครับไปครับขึ้นไปครับห้าคน
มีถุงมือมีหมวกเชิญครับ
ไปเลยครับ
พร้อมแล้วเชิญ
เวลาขึ้นไปให้ร้องเอีย เอียดังๆเอียดังๆอ่าอย่าร้องเฮีย ให้เอียไปครับเอียไปดังๆ เอียดังๆเอียดังๆ
เร็วครับเร็วเร็วเร็วเพื่อนร้อนเพื่อนร้อน เร็วเร็วเร็ว มาครับมามาครับ
ดังนะครับสู้ไม่สู้ โอ้เสียงไม้ ไม่เลยเอาลงก่อน เดิน ก่อนเลยคุณจะไหน ลูกก่อนเลย ไปเรียน เรียน เรียน อย่าไปไปเรียนเรียน เรียนเรียน ขาล็อก ขาตึงขาตึง ขาตึงขาล็อกยัง ยังก่อน ไปครับค่อยๆถอยนะครับค่อยๆนะ ค่อยๆก้าวขาไปเรื่อยๆเอียงทิ้งหลังไปด้านหลัง ครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนนะครับ
ก้าวขาครับก้าวขาเอ็นหลังลงมาอีกครับเอ็นหลังลงมาอีก
เอ็นหลังไปเยอะครับ ไปเรื่อยนะครับไปครับดีครับดีดี ดีครับดีครับ เอ็นตัวไปด้านหลังนะครับเรา ได้กระเป๋าเข้ามาครับเอ็นไปด้านหลังครับ ครับ ครับ ไปเรื่อยครับ ไปครับดีครับดีดีดีครับดีสวยครับสวยครับเอา ดีครับไปเรื่อยครับไปเรื่อย ไปครับไป ดีครับดีดีครับดีดีดี ดีครับ
เดินถอยหลังไปนะครับเดินถอยหลังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลยพี่แก่อีกหลานนะแม่
ช้าจับช้า แถวหรือยังอีกแถวหรือยังถ้าอีกแถวขึ้นมาหน้า
แถวตัวเองให้ได้กี่แถว นับแถวนับไปนับไป หนึ่ง
สอง
สอง
ป่วยใช่ไหมครับ อันนั้นในกลุ่มที่ราบนะครับ มาสถานีนี้นะครับเข้าที่เคลื่อนย้ายจากที่สูงนะครับ ในกรณีที่ เราไปค้นหามีผู้ประสบภัยติดอยู่อาคารที่ที่สูงนะครับ แล้วจะนำลงมาจากที่สูงนะครับ ซึ่งจะนำมาในสองแบบก็คือแบบที่มีอุปกรณ์ลักษณะสาน นะครับตาไฟ ก็สานก็ใช้เงื่อนที่เราเรียนมานี่แหละครับ ใช้ตัวนี้ก็ใช้ภูเก็ตนะครับ หรือเขาใส่เงื่อนยังก็ได้เพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่เราจะ นำส่งเขาลงมาตามเชือกเส้นนี้นะครับ อันนี้คือการเคลื่อนย้ายแบบเราใช้เปลนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับว่าแมนวางหอยใจปุ๊บปล่อยแลนพูดมาข้างนี้นะครับ เราก็ใช้เชือกเส้นนี้ในการดึงเส้นล่าง ดึงออกจากกิ่งไม้ดึงออกจาก สิ่งกีดขวางนะครับเส้น นี่แหละนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการโรยตัว ลงมานะครับปลอดภัยนะครับ ผมจะสาธิตวิธีการลงให้เราดูนะครับว่า หลังจากที่เราผูกเชือกบุคคลนะครับเชือกเชือกโรยตัวที่สอนไปแล้วในห้องนะครับ ให้เราหักข้อมือเล็กน้อยนะครับหักข้อมือนะครับใส่เข้าไปหักข้อมือแบบนี้นะครับหักดึงนะครับ มันก็จะเบรก ไม่ไหลนะครับ แต่เวลาเราจะลงเราแค่ ยกมันออกมาข้างๆด้านนี้แค่นี้นะครับ มันก็จะไหลเองมือนี้ประคองด้วยนะครับแค่ประคอง อันนี้คือการลงเบรกนะครับเบรกแค่นี้นะครับล็อกไม่อยู่นะครับ อันนี้คือวิธีลงนะครับ มือขวานะครับ ที่อยู่ด้านหลังต้องอยู่ด้านหลังเสมอ ห้ามส่งเชือกในลักษณะเช่นนี้นะครับ ไม่เอานะครับ มันต้องอยู่ด้านหลังเพราะถ้าเราสั่งนี้เอาสิล็อกสิล็อกไหนนี่ นะครับ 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 แต่ถ้าในกรณีฉุกเฉินนะครับ เราลงมาแล้วนะครับ เกิดฉุกเฉินแต่จิตเป็นลมว่าไอ้ยังไงเนี่ยว่ายังเลยไฟมืดจิต เราก็จะมีครูด้านล่างคอย save เชือกให้นะครับปล่อยมือนะครับ ไม่เคลื่อนไม่ขยับเชือกนะครับ แต่ถ้าลงไม่ได้ครูก็บอกลงเขาจะผ่อนเชือกให้นะก็ค่อยๆถอย นะครับก็ค่อยค่อยๆลงมาในลักษณะเช่นนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็จะมีครูก็จะมี safe ให้อีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นเชือก safe สำหรับพวกเราอีกหนึ่งเส้นนะครับ รับรองปลอดภัย